จังหวัดหนองคาย จัดตลาดนัดสินค้าเกษตรปลอดภัยและวันเกษตรกรสู้โควิด สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดหนองคาย ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จัดงานตลาดนัดสินค้าเกษตรปลอดภัยจังหวัดหนองคาย และงานวันเกษตรกรจังหวัดหนองคาย เพื่อเยียวยาผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และเป็นการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าเกษตร วันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกา ที่ศูนย์โอท็อปจังหวัดหนองคาย อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย นายศุภกร มูลสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในพิธีเปิดงานตลาดนัดสินค้าเกษตรปลอดภัยจังหวัดหนองคาย และงานวันเกษตรกรจังหวัดหนองคาย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดหนองคาย ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จัดให้มีขึ้นในระหว่างวันที่ สี่ถึงห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายอำไพ ประเสริฐสังข์ เกษตรและสหกรณ์จังหวัดหนองคาย กล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานตลาดนัดสินค้าเกษตรปลอดภัยจังหวัดหนองคาย และงานวันเกษตรกรจังหวัดหนองคายในครั้งนี้ว่า เป็นการเยียวยาผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า เพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าเกษตร และเพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกร นอกจากนี้ยังเป็นการยกย่องและเชิดชูเกียรติเกษตรกรในจังหวัดหนองคาย ที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมดีเด่น เป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลงานด้านการเกษตร สู่สาธารณชนให้ได้รับทราบ เพื่อเป็นการถ่ายทอดเทคโนโลยี และสร้างการรับรู้นโยบายด้านการเกษตรสู่เกษตรกร อีกทั้งยังเป็นช่องทางในการเข้าถึงปัจจัยการผลิตและนวัตกรรม ที่จะนำไปสู่การสร้างรายได้และลดต้นทุนการผลิต ทั้งนี้ภายในงานมีกิจกรรม พิธีมอบใบประกาศนียบัตรแก่เกษตรกร กลุ่มเกษตรกรดีเด่นในแต่ละสาขาอาชีพ การให้บริการของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รวมไปถึงหน่วยงานภาคีเครือข่าย การให้บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนปัจจัยการผลิต การแสดงนวัตกรรมของหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน การจำหน่ายผลิตผลทางการเกษตร และการจับคู่ธุรกิจเกษตร เป็นต้น ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน